สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้พบกับนิตยาบอนสีอีก เช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ห้าของเดือนหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้นิตยาบอนสีก็นำบอนสี สวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนิตยาก็แจ้งการจัดส่งนะคะ การจัดส่งนี้จะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนที่ห้าสิบนะคะ ปลายทางเจ็ดสิบบาท รับกี่กระถางก็ได้นะคะ แบบเหมาๆนะ ค่ะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ค่ะ มาดูที่ต้นแรกกันเลยว่าวันนี้นิดนำบอนสีอะไรมา ฝาก เอฟ ซี กันบ้าง เริ่มต้นด้วย ต้นนี้นะคะ เศรษฐีพันล้าน นี่นะคะ ไม้อยู่ในกระถางสี่นิ้วเนาะ เศรษฐีพันล้าน นี่นะคะ เอาไปที่ห้าสิบบาท อ่า อันนี้จะเป็น ดารานพรัตน์ ไม้กระถางสี่นะคะ ห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นสีเลิกงาม ห้าสิบบาท มณีล้อมเพชรนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ธาตุบางแก้ว สวยเลยนะคะ ห้าสิบบาทนะคะ ธาตุบางแก้วเนาะ นี่นะคะ สวยนะ ห้าสิบบาท ดูฟังกันบ้าง นี่เริ่มจากไม้กระถางสี่กันเลยนะคะ ศิลาหุ้มทองแผงนะคะ หน้าทอง ห้าสิบบาท ศิลานักปราชญ์ ห้าสิบบาท วันนี้ ห้าสิบบาทเยอะเลยนะคะ เพชรจอมทอง ห้าสิบบาทนะคะ เนาะ หงส์เรือรุน ห้าสิบบาทนะคะ หงส์เรือรุน ห้าสิบบาท นาลีบุรพา สวยๆเลยนะคะ นาลีบุรพาก็ห้าสิบบาทนะคะ บันดาลทรัพย์ ห้าสิบบาท อสงไขย ห้าสิบบาทนะคะ พันดาว พันดาว ห้าสิบบาท พระนคร ห้าสิบบาทนะคะ พระนครก็ห้าสิบบาทนะคะ รัศมีเงิน ห้าสิบบาทนะคะ เกาะเกตสวยๆเลย สีสวยมากเลยนะคะ น้องกระด่างเริ่มด่างมาแล้วนะคะมือเกาะเกร็ดนะ สีสวยมากดูนะคะ อย่างกับใครเอาสีมาแต้มเขาเลยเนาะห้าสิบบาท เท้าฮิรันพนาศูนย์เอ้ยไม่ใช่อ่าเท้าทองอิน เท้าทองอินก็ห้าสิบบาทนะคะ นำโชค ห้าสิบบาท สีปราดสวยๆเลย สีปาดก็ห้าสิบบาทนะคะ บอนสีวันศุกร์ สวยๆเลยนะคะวันศุกร์ วันศุกร์ก็ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะมีชายชนกับ อัปสรสวรรค์นะคะนี่ชายชนกับอัปสรสวรรค์ มีสองต้นนะคะ เอาเอาไปที่ห้าสิบบาทเลยนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีทรัพย์เจริญ ทรัพย์เจริญก็ห้าสิบบาทนะคะทรัพย์เจริญเนาะนี่มีจำนวนเยอะเลยนะคะ อืมนะคะอัปสรสวรรค์นิดฟอร์มสองต้นเนาะ ห้าสิบบาทเลยนะคะ หนุมานเชิญธงห้าสิบบาทนะคะ ทศกัณฐ์ ห้าสิบบาท อมพระพาห้าสิบบาทนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ปุเปลัน ยักษ์ปุเปลันนะคะ เดี๋ยวนี้พาไปดู นี่นะคะคือยักษ์ปุเปลันนะคะนี่นะคะ นี่คือต้นแม่เขาเนาะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะนี่ทำจำนวนแล้วนี่นะคะ ผ่าออกมาแล้วนี่นะคะนี่คือ เป็นไม้แยกหน่อ แล้วก็ไม้จอมนิดนะคะนี่เนาะ ยักษ์ปุเปลันนี่ค่ะต้นลูกเขา นี่เลย ค่ะห้าสิบบาทนี่ต้นแม่เขาโตมาเขาจะกัดสีอย่างนี้นะคะ อืมดูอุสามณีนิดสวยมากที่สวนนะคะ สวย โตโตขึ้นมาสวยมากเลยนะคะอุสามณีดู อืม นิดมีกระถาง ห้านิ้วครึ่งหกนิ้วมาจำหน่ายด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นแม่พันธุ์นิดเนาะ นี่นะคะกระถางแปดนิ้วถ้า เลี้ยงเขาไว้นานๆเขาก็จะ กัดสีอย่างนี้นะคะสวย ใช้เวลานิดนึงนะคะอุสามณีเนาะสวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่นะอุสามณีนิดเนาะนี่เนาะ เริ่มเริ่มเริ่มนี้เลยสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะ เป็นแม่พันธุ์ ถ้าเขากัดสีเต็มที่แล้วเขาก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะเรือสุพรรณหงส์สวยมาก เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่นะคะ ไม้กระถางหกนิ้วเป็น อุสามณีสวยมาก อ่า เอฟ ซี ไปอัพกระถางไปเปลี่ยนกระถางแปดเอานะคะ โอ้นี่ ดูนะคะ นี่ไม้น่าจะมีหัวแล้วเนาะอุสามณีต้นเมื่อกี้นะคะ ที่นี่ถ่ายให้ดูในตู้นั้น เลี้ยงเขาเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วเขาจะหน้าตาอย่างนั้นนะคะ อุสามณีสวยมากที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ไม่แพงเลยเพราะความสวยของน้องนะคะ อุสามณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เรือสุพรรณหงส์ก็ตามคลิปเลยที่นิดให้ดูเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโตขึ้นมาก็จะหน้าตาอย่างนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ <coughs> ไม้กระถางห้านิ้วนะคะหนุมานตัวเก้า เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานตัวเก้าเนาะหนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นทรัพย์เจริญไม้อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะ น้องก็จะโตหน่อย ทรัพย์เจริญเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ <coughs> อันนี้เป็นนารีสยามสวยๆเลยนะคะ นารีสยามนะ สีสวยมากนี่นะคะ อันนี้ยังไม่มีแสงแดดเนาะยังตอนเช้าอยู่เลยนะคะ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะวันนี้นะคะที่ห้าเนาะ นี่นะคะสวยๆเลย อันนี้ บอลน้องจะมี แข้งนะคะ เห็นไหมสวยมาก น้องไม่ได้หลุดนะคะ สวย นารีสยามเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อับสรสวรรค์กระถางห้านิ้วต้นนี้นะคะ นี่ขอในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ น้องไซส์ใหญ่แล้วนะคะ ดู ปิดฝ่ามือนี่จะมิดแล้วนะคะ ไม่เล็กเนาะอับสรสวรรค์ หนึ่งร้อยยี่สิบ พญาพันวังกระถางห้านิ้วครึ่งนะคะพญาพันวังสวยๆเลยนี่เลย เอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันนะคะ ไผ่ขวัญสิริ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หลวงพ่อพูนวันนี้มีสองหน้านะคะ หลวงพ่อพูนเนาะนี่เลย นี่นะคะ กระถางหกนิ้วนะคะ หลวงพ่อพูนสวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่มีหน้านี้กับหน้านี้นะคะ ท่านชอบก็เลือกเอาเลยนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบสวยๆเลยนะคะ แล้วก็นี้ขอฝากอ่าอันนี้ด้วยนะคะ อัญมณีขาว กระถางละแปดสิบบาทนะคะ เป็นอโกนิมานะคะ สวยๆเลยนี่นะคะ ทรงพุ่มสวยมาก เนาะสวยๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิตยานะคะก็ หาบอนสีมาฝาก เอฟ ซี ได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ อยากได้ต้นไหนก็ โทรคุยกับนิตยาได้เลยนะคะ อ๋อเดี๋ยวนิดลืมเดี๋ยวไปดูตู้นู้นอีก เดี๋ยวฝากตู้นู้นอีกหน่อยนะคะ นี่ไม้กระถางห้านิ้วนะคะ เป็น หงดารุณสวยๆเลย หงดารุณนิดนะคะนี่นะ นี่นะสวยเลยนะคะ หงดารุณเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ชินบัญชรนี่นะคะ ชินบัญชรไม้เก่าไม้โบราณเราอีกตัวนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม้กระถางหกนิ้วเนาะ ดาบพันนเรศวรมหาราชหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ วิจิตรจินดา ไม้อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะสวยๆเลย วิจิตรจินดาพุ่มสวยมากเลย หนึ่งร้อย สามสิบบาทนะคะ วิจิตรจินดาเนาะ พญาชาละวันนี่นะคะพญาชาละวันสวยๆเลย สวยมาก เอาไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเช่นกันนะคะ วันนี้ ราคาเบาๆนะคะ ดารานพรัตน์นี่เลย เหมือนหน้านี้หน้าเลกาซี่นะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยสามสิบเช่นกันนะ วันนี้เนาะ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบเช่นกันนะคะท้าวหิรัญพนาศูนย์เนาะไม้กระถางหกนิ้วนะคะ ชายชน หนึ่งร้อยสามสิบเช่นกันนะคะ วันนี้เนาะ โปจุกๆสวยๆไปเลยค่ะ สวยมากค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ นิตยาก็นำมาสีมาฝาก เอฟ ซี ได้ประมาณนี้นะคะยังไงนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วช่วย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับนิตยาบอนสีด้วยนะคะ เพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ